เนื่องจากได้รับ การชี้แนะจากท่านนายกรัฐมนตรีว่าผลไม้ไทยเราปีนี้มันออกมาจำนวนมาก แล้วก็ราคาก็จะตกต่ำก็จะเปิดช่องทางการระบาย เพื่อรังสรรค์อาหารดีๆเนี่ยเจ็ดสิบหกจังหวัด จังหวัดละสองประเภทเนี่ยเอามาให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ชมว่าเรามีของดีๆอยู่ในประเทศไทยเราอย่างไรบ้าง ในงานนี้นะครับเรามีโครงการอิ่มท้องอิ่มใจให้เพื่อนร่วมอิ่ม โดยการเปิดให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ช็อปผลไม้สดๆเนี่ยนะครับที่มาจากสวนทางกรมพัฒนาชุมชนจะนำผลไม้ที่ท่านบริจาคเนี่ยนะครับไปให้กับผู้พิการผู้สูงอายุบ้านพักเด็กราชวิถีต่างๆเนี่ยได้ทานผลไม้อันโอชะเนี่ยถือเป็นการทำบุญร่วมกัน อย่าลืมนะครับ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึง สี่ กรกฎาคม อย่าลืมไปเที่ยวงาน OTOP ชวนชิมและผลไม้ไทยที่ Challenger หนึ่ง เมืองทองธานีครับ พบกันนะครับ